สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในเว็บไซต์ เพ โอ เค นะครับ มาเล่นกับ ผู้เล่น ท่านนี้นะครับ มือดีการท่าเรือนะครับ เป็นฝ่ายสีดำนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นฝ่ายสีขาวเปิดเบี้ยครับ เอาเปิดเชิงเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดหน่อยนะครับ สีดำขึ้นโคน จะเป็นม้าขวาหรือเปล่าครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ ม้าขึ้นไปครับ สีดำโยกโคนมาอยู่ในตำแหน่งโคนนายผลนะครับ เราก็ เปิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ปูสามขึ้นไป เพื่อเข้าโจมตีนะครับ สีดำขึ้นม้า เป็นม้าเทียมนะครับ จังหวะนี้โจมตีก่อนเลยดีกว่านะครับ เบี้ยเรายังไม่มีตัวไหนขาดนะครับม้าผูกไว้หมดแล้วนะครับ ก็มีเบี้ยตัวเดียวนะครับ ที่จอจานนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทิ่มริมไปเลยนะครับ สีดำสวนเบี้ยขึ้นมานะครับ กินตัด กินตัดเข้าในก่อนครับ ใช้ม้ากิน ใช้ม้ากินก็ ไปครับ เสริมโคนขึ้นไป สีดำโยกม้าไปจับเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ กินตัดเข้าไปเลยนะครับ จะหงายเบี้ยนะครับโอ้หงายเบี้ยไม่ได้นะครับ อ่ะเดินเม็ดขึ้นไปก่อนครับ แก้สถานการณ์ไปนะครับ คิดน้อยไปนิดนึงนะครับ สีดำไม่ให้เราหงายนะครับ เอาเรือมาค้ำไว้นะครับ เบี้ยงองูขึ้นไปครับ ทำอะไรไม่ได้ขยายตัวหมากเข้าไปนะครับ เสริมโคนเข้าไปผูกเม็ดนะครับ เอาม้ามากินเม็ดเรานะครับ จะมากินกันฟรีๆได้ยังไงครับตำแหน่งนี้ครับ โยนเม็ดมา กินเม็ดไม่ได้นะครับ เรือ เรือขาวขาดอยู่นะครับ ตำแหน่งนี้เราสวนด้วยเบี้ยนะครับ เบี้ยจอจานแทงขึ้นไปครับ ไปครับ สีดำสีดำไม่ยอมเสียจังหวะนะครับ เอาม้าตัดโคนนะครับ ได้เบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ โดนเม็ดกินเข้ามานะครับ ก็ เสริมม้า เอาแทงแทงแทงเม็ดไปเลยนะครับ แทงเม็ดมีเรือขาดอยู่นะครับ เรือถึงสีดำนะครับ กินกับเราหรือเปล่านะครับ ดำขึ้นขุน ขึ้นขุนเราก็ขึ้นม้านะครับ สร้างความความพร้อมก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ขุบเรือก่อนนะครับ โดนโจมตีก่อนนะครับ เพราะว่าเรือเรายังไม่ได้เชื่อมถึงกันนะครับ เอาเม็ดกินเม็ดก็เอาเรือกินเม็ดนะครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ โดนรุกในตำแหน่งนี้เรา ใช้ม้าไปม้าไปกันก่อนนะครับ ม้าไปกันตารุกนะครับ สีดำดันเบี้ยขึ้นมาอีกนะครับ เปิดเบี้ยขึ้นมาอีกแล้ว เอาไงดีครับก็เสริม เสริมโคนนะครับ เสริมสาครเสริมโคนขึ้นไป สีดำโยกม้าจะมาลงบ่อ จะมาลงบ่อก็ไม่เป็นไรครับเอาม้าไปผูกม้าไว้ก่อนนะครับ ป้องกันเรือนะครับมาลงคลองสองนะครับกันขุนขึ้นทำให้ขุนเราขึ้นไม่ได้นะครับ โยกม้ามาจับโคนก็เดินขุนไปผูกครับไปผูกเรียบๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เรือเราขาดอยู่นะครับเรือทางด้านขวามือก็โยกมาครับ โยกมาให้ขุนผูกให้ม้าผูกไว้ก่อนนะครับ ป้องกันครับ ตำแหน่งนี้สีดำหมุนโคน เราเปิดเบี้ยทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ ยังไม่ดีครับถอยโคนก่อนดีกว่านะครับถอยโคนมา ม้าตัวนี้นี่เป็นอันตรายมากนะครับ โคนเสริมมาแล้วก็ไล่ม้าก่อนครับ ไม่รีบหมุนตัวผมว่าคงรับมือโคนไม่ทันแน่ๆนะครับ ตำแหน่งนี้เราเปิดเบี้ยได้นะครับ ไปครับ เปิดเบี้ยขึ้นไป สีดำหมุนโคนมาอีกแล้วครับโอ้โหมาสองตัวนะครับในอนาคตก็จะวิ่งมาไล่เรือ ถ้าสีดำเข็นเบี้ยตัวนี้มาหงายได้นะครับเบี้ย ที่คลองขอไข่เนี่ย เราจะเสียเปรียบมากๆนะครับ ก็ขึ้นม้าครับ ขึ้นม้าไปเปิดม้าไปแลกเรือนะครับ ตัดกำลังก่อนหนึ่งตัวนะครับ เสมอก็ยังดีนะครับในตำแหน่งนี้ กินม้าก็กินกลับนะครับโคนมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ ปูสี่ไปเลยนะครับ เราก็อยากจะโจมตี สีดำบ้างนะครับมัวแต่มารับอย่างเดียวก็ไม่ดีนะครับ สีดำแทงเบี้ยสกัด ตำแหน่งนี้ดีที่สุดเราก็ต้อง ต้องทิ่มม้านะครับทิ่มไล่ม้าไปก่อน ทิ่มไล่ม้าค้ำสูงนะครับ ค้ำสูงแต่ก็ค้ำได้แค่ขุนนะครับตัวอื่นเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ม้าหลบไปแล้วนะครับ ถอยครับถอยโคนมา ถอยโคนมาช่วยมารองรับนะครับ รองรับเบี้ยกับโคนในอนาคตครับ โคนของสีดำเสริมตัวหมากเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องเราก็ถอยเรือนะครับถอยเรือมารับไว้ก่อน สีดำถอยเรือเหมือนกันครับจะเอาโคนมาแล้วนะครับเราก็เอาโคนไปรับก่อนนะครับ โคนของสีดำเข้ามา มาก็ เอาเรือนะครับเอาเรือมากด นะครับ เผื่อเรือของสีดำ เผื่อสีดำจะลืมนะครับลืมเรือ <laughs> จะกินฟรีสีดำไม่ลืมครับเดินม้ามาผูกเรือไว้ก่อนนะครับ ก็ ขึ้นขุนครับ สีดำทิ่มเบี้ยใส่ม้า ถอยม้านะครับถอยม้ามาที่ กอไก่สองนะครับจับกินเบี้ย ก็เป็นการตั้งรับในการโจมตีเหมือนกันนะครับ แต่สีดำก็เสริมโคนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ เอาเรือหุบเรือมาหนึ่งตา ที่จุดอ่อนของสีดำนะครับ โยนม้าขึ้นมาจะมาลุกคาดกินเรือนะครับหลบขุนก่อนนะครับหลบขุนไปจับม้า จับไว้เฉยๆนะครับกินไม่ได้นะครับในตำแหน่งนี้ สีดำถอนม้ากลับไป ตำแหน่งนี้อยู่ไม่ได้นะครับเมืองบางกอกเรา มาเยอะเหลือเกินครับเอาม้าตัดเบี้ยไปเลยนะครับ ขอสองหนึ่งคืนเหมือนกันนะครับ สีดำใช้โคนกินก็เอาโคนกินขึ้นไปแลกโคนครับ จะแลกกับเราหรือเปล่านะครับ สีดำไม่แลกนะครับเอาโคนปากมาไล่ขุนนะครับ ลุกหนึ่งทีนะครับขยับ ขยับเป็นหนึ่งตานะครับ สีดำขยับขุนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ไก่ก็มีไก่เก้าฟ้าถ้าไหลโคนไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ มันยังไม่พร้อมนะครับเราต้องสร้างตัวหมากเข้าไปนะครับ ไก่เก้าฟ้าจะโยกม้านะครับโยกม้าไปข้างขุน โยกไปข้างกระดานนะครับ ไปโจมตีเบี้ย เบี้ยชอช้างนะครับไปครับ สีดำโยกเรือนะครับโยกเรือมากั้นคลองโอ้ ดัดหลังเรานะครับโยกม้าไปครับจับกินครับ สีดำไม่สนนะครับสีดำก็มาจับกินเบี้ยแล้วก็ เอาม้ากินเข้าไปครับ นะครับ ยอมเสียนะครับยอมเสียเบี้ยสองตัวนะครับสีดำเอาเรือกินรุก ถอยขุนมาเฉียงเฉียงทางด้านขวานะครับ สีดำกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยตำแหน่งนี้ก็เข้าทางไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ไหลโคนเข้าไปเลยนะครับตัวหมากเราพร้อมแล้วนะครับไหลโคนเข้าไป ให้เรากินม้าฟรีหรือเปล่าไม่ให้กินนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ใช้เรือนะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ ตกแปดแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ติดเรือด้วยนะครับเราก็ดันโคนเข้าไป นะครับ ถ้าขุนไม่หนีนะครับเราก็จะลุกนะครับลุกที่ งองูงองูงองูแปดงองูเจ็ดนะครับก็ทำให้จนนะครับ สีดำขยับขุนมาจับ มาติดเรือติดเรือตำแหน่งนี้เราใช้ม้ารุกนะครับ ดึงกลับมาก่อนนะครับมาตรงนี้ก่อนนะครับมาเอาเรือไปเอาเรือไปลุกอีกทีนะครับที่หน้าขุนนะครับ ขุนหลบได้ตาเดียวนะครับตำแหน่งนี้เราก็ถอนม้านะครับถอนม้ากลับมาที่ชอช้าง หกนะครับติดแต้มจนแล้วนะครับสีดำนะครับ เราได้ทำก่อนนะครับสีดำเอาเรือมาลุกลุกก็ขยับมาครับขยับมาหนึ่งตานะครับ ลุกจนกว่าจะหมดตาลุกนะครับ เอาม้ามาจับเรือในตำแหน่งนี้ก็ ก็ปิดเกมได้นะครับไก่เก้าฟ้าก็เอาเรือลุกที่หน้าขุนครับลุกเข้าไปหนึ่งทีครับขุนต้องหลบไปทางซ้ายนะครับเราก็เอาโคนไปลุกจนในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับไก่เก้าฟ้าก็จะนำเกมดีๆนะครับมาให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ